สาม
Spike planted.
ได้สามได้สามเลยจะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยต้องหัวเย้
เย็ด
เหี้ยพลังต้นไม้
เย้มาคอกันในเกมป่ะเดี๋ยวกูออก Discord ให้
เอ้ยมามามา เฮ้ยมันเช็คกูอ่ะแอดมึงยิงล่อดิ
ไม่กลับอ่ะมึงจะอยู่ในวิ
กลับทำไมอ่ะโดนดิ
One enemy remaining.
โดนดิ กลับไหม
กลับมา
เฮ้ยหล่นเฮ้ยใครยิงโดนดิ
เนี่ยวัยรุ่นตกใจหมด
One enemy remaining.
ในเอมั้ง
Flawless.
โดดเต็มเลยยองยองยองนั่นไหนจัด
No, you don't.
โดนเหรอ
น่าจะโดนแหละ
Will not kill my ally.
Sorry, bro.
เฮ้ยไม่ได้เล่นเลยเล่นด้วยดิ
แอดแอดนั่นบ้านเขาแอด
เอา
แอดแอด
มึงเล่นต่อเลยมึงเล่นต่อเลยมึงเล่นต่อเลย
ตามหมากูตามหมากู
อ่าตกใจ
กูดูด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 
ตายห่าหมดแล้วมั้งแฟด
เหี้ยชอบยิงงูจัง
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ข้างซ้ายข้างขวาโอ้โห
Flawless.
โอ้
One enemy remaining.
จริง
ว้า reload อยู่
ดีนะกู
ใจไม่มีเนี่ย
อุ้ยไม่โดนแน่วะ
Standing.
Refreshing.
One enemy remaining.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
There's a name for this.
ไอ้เหี้ยโยนรู้โคตรฮาเลย
Second hand embarrassed.
บอมบอมเยสเยส
เนี่ยโดนกูสเปรย์มั่วเลย
ไอหัวไข่ ไอป้องเหน่ง
เฮ้ย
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 ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ต่างจากกูอะ
เฮียบูลลี่ skinhead เกโก้เฉย
ยิงดิเอ้า
แต่ว่า market นะ
เขาเข้าไปแล้วนี่
เฮ้ยมัน
ว่า market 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 market
โอ้กูไม่รู้มัน ulti อยู่
One enemy remaining.
Skibidi Toilet
Spike down B.
โอ้ยมีกิจปรับด้วยเฮ้ยโดนคมสัน
Sorted. Back like I never left.
แล้วจ้องไงแล้วจ้องตา
One enemy remaining.
เจ็ดสี่ไม่ได้ฮิว
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเป็นยี่อะไรกับเอวะ
Down A.
ไม่น่าโลจัดเลยอะ
ปิ๊กสุด
อย่างนี้แม็กหมดทุกตัวนะ
ปล่อยรีเลย
My refresh. I got this.
One enemy remaining.
โอ้ย
โอ้ my god เฮ้ยไปดูจออื่น
Pew pew. I refreshing.
นี่คัดนะ
That's three. No peeking.
Bye, bye.
One enemy remaining.
What the fuck ไอ้เหี้ยทำไมมึงเจอแต่อย่างนี้วะแอด
Yeah. Yeah.
โอ้กูโดนคาวาร์ปร้อยยี่สิบไม่ได้ฮิว
My ult is ready.
โอ้เหี้ย
อุ้ย
ปืนมึงไวกว่ากูเหรอ
Player standing.
Just like I never left. That was refreshing.
Last player standing.
หน้าเจ็ดสองตัวเลย
One enemy remaining.
น่ากลัวชนะแล้วนี่
เหี้ย
เอ้ากลัวเฉย
ดีครับ
เออกลัวเฉยมันกลัวเฉยไอ้เหี้ยไม่กล้าคัดนะ
วัน เอช พี ครับ
Have one of these. That's a kill. Refreshing. Take hold.
หลังมา
Drop in a smoke.
One guy flank, one guy flank. One stair, one flank.
One enemy remaining. One enemy remaining.
สวย
Nice one, nice one.
Inside, inside.
One enemy remaining.
Nice.
สวยเมาลั่น
มีเฉย
หลังมาหลังมาแซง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 
One enemy remaining.
Drop in a smoke.
โอ้มึงสตันมึงยังหยิบกูได้อ่ะ
ดูดิ
รออยู่ฮะ
Last player standing.
แอดเอาดี
โดนได้ไงวะ
Last player standing.
หลังมาเอสเออตรงนี้
เวียนหัว
เดินไปแล้วมั้ง
One enemy remaining.
โอ้ยเราตามไม่เลิกโอ้ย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 
เกินไปปะ
เอ้า
เอ้า
กำแพงเมืองจีนหาย
มึงเชื่อกูดิ
กูเชื่อแต่รอก่อน
มันไม่เล่นเว้ย
คือมันกลัวอะไร
ตาโดนทีเด็ดนะครับ อุ้ยโอ้โห
ผมครับพี่วะโอ้พี่เกินไปมาก
เกิดอะไรขึ้นกับไมเอ็ม
โอ้
เฮ้ยมันหลังมึงสวยกูปิด
One enemy remaining.
ตัวนี้ออฟนะครับ
เฮียแฟด
Careful now.
กูยังไม่ได้
ออกมาดีมาฟักเกอร์
One enemy remaining.
โอ้
ไปไปเอ้ามันไม่โดนบอดได้ไงวะ
Target down. Satchel up. Peek in.
เอ๊ะ
One enemy remaining.
สวยครับสวย
Sorted.
Thirty seconds left. One enemy remaining.
That's the no danger. That's you, pal. In a smoke. Satchel out. Satchel out.
Welcome to my
What?
I want of these.
One enemy remaining.
Down you go. My ult is ready.
ไอ้มันติดไฟคือจอย
Here.
Healer kill.
Reloading.
โอ้โหม่านลงก่อน
เยี่ยมมาแต่ยิง
จอ
That's you, pal.
One enemy remaining.
My ult is ready. There.
ได้อืม
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
Grenade!
ให้ทีมกัน
Reloading.
อุ้ย
Reloading.
จังหวะเอ้าโหเหี้ยควยแบบโดนตัวเองเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมามา
อุ้ยโอ้โหทางมิ่งแอดไอ้เหี้ยแต่ละอัน
มามามา
กูอยากจะร้อง อุ้ยเฮียเฮ้ย
เฮีย จริง
Thirty seconds left.
แอดไอ้เฮีย ห่วย เอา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 เหลือนเฉย เฉยเฉยเฉย
One enemy remaining.
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยมีตัวดัก
Like I
ติ๊กระวังมีตัวดักนะดักเนี่ย
One enemy remaining.
โอ้ยเหี้ย
Here, catch.
ในไซส์เหรอ
คนตอบฟัง
That was their best.
ลั่นเกิน
All right.
เหี้ยกูโดน
มึงไม่ไม่ไม่ได้ยินมึงบอก
Last round before the switch.
หรือมึงไม่ได้บอกว่ามันเข้ามาแล้ว
กูไม่ได้บอกกูนึกมึงรู้
เอามึงไม่บอก กูยังไม่ได้ยิน
ก็ก็ ก็นึกว่ามึงอยู่ตรงนั้นไม่ได้ยินไง
ไม่เว้ย
เอา
มันเดินกูกูต้องเดินกลับมาเมื่อกี้กูเดินกลับมากูเลยได้ยินเสียงคนเดิน ถ้ามึงได้ยินก็บอกด้วยไอ้เหี้ยแมปมันกว้างอันเนี้ย
กูไม่ได้ยินเหมือนกันไง
เอา
โอ้ยอ่อนแอ
See ya!
เหลืองมีเด้อ
Snuff.
Standing.
ให้กูทำไงอ่ะเฮ้ยอย่างนี้
เฮียตื่นเต้นมือสั่น
Give me those back.
<laughs> เออ แล้วทำไมเหลือกูคนเดียว อ่ะ
Stay safe.